สวัสดีทุกคน ตอนนี้ถึงจังหวัดน่านแล้วแหละ เพิ่งลงเครื่องมาเลย แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากคนที่สนามบินน่ะ ว่าถ้าจะไปอำเภอปัว โดยการนั่งสองแถวเนี่ยจะต้องไปขึ้นที่ไหน ทีแรกก็นึกว่าจะต้องกลับเข้าเมืองเพื่อไปที่บขสใช่ไหม แต่ไม่ต้องเลย เพราะว่าเขาบอกว่าให้นั่งวินมอไซค์อ่ะ ออกมาจากท่าอากาศยานน่านนครด้านนั้นนะคะ ออกมาปุ๊บพี่วินมอไซค์ก็จะพามาส่งที่
ศาลาฝั่งตรงข้ามนี้เลย
นั่งรออยู่ตรงนี้แหละ รอรถสองแถวมา เขาจะมาทุกๆครึ่งชั่วโมงเนอะ ก็เดี๋ยวจะนั่งสองแถว อีกเป็นเวลาประมาณชั่วโมงกว่า เพื่อที่จะไปอำเภอปัวนะ ตอนนี้อุณหภูมิอ่ะจริงๆประมาณสักสิบห้าถึงสิบเจ็ดองศา แต่แดดเริ่มแรงแล้ว ก็น่าจะเป็นทริปที่สนุกง่ายๆ ไม่น่ายากหรอกมั้ง <laughs> แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเหมือนรถจะมาแล้ว เป็นสองแถวไปปัวสีฟ้าเนี่ย ว่าแต่เมื่อไหร่จะถึงช้าขนาดนี้ เขาจะเข้ามาไหมนะ ตอนนี้อยู่ร้านหยุด เวลาคาเฟ่ ดูอ่ะมุมมหาชน ไม่เคยว่างค่ะ ครอบครัวมาเพียบค่ะ คือถ้ามันเงียบๆเนี่ยมันจะหยุดเวลามาก แต่อยากให้ทุกคนดูวิวนี้ นี่คือนั่งกินกาแฟอยู่แล้วเห็นวิว สปัน วิวนาด้านล่างเลยนะ ขึ้นมาชันมาก เออต้องยอมรับว่าวิวดีจริงๆ แต่วันนี้คนเยอะมาก ก็อาจจะไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ แต่ตรงนี้ก็เป็นจุดยอดนิยม ใครมาสปันอย่าลืมขึ้นมาร้านกาแฟนี้นะคะ หยุดเวลาคาเฟ่ เมื่อกี้เข้าไปนั่งกินกาแฟในหยุดเวลาคาเฟ่มาเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นร้านกาแฟที่สปันที่วิวดีมากๆ ร้านหนึ่งเลย เพราะว่ามันอยู่ด้านบน แล้วมันก็มองลงไปเนี่ยมันจะเห็นขุนเขา แล้วก็พวก เอ่อ ทุ่งนา อ่ะ นี่ ป๊าบ สวยไหม พอดีรู้สึกว่าภาพสวยมากก็เลย อ่ะ ถ่ายเป็นคลิปให้ดูดีกว่า ที่นี่เนี่ย อืม <laughs> ฝุ่นมาเต็ม กินฝุ่นไป ที่นี่เนี่ยถือว่าคนมาเยอะมากจริงๆ รถมาไม่หยุดเลยนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันสิ้นปีพอดีอะ <laughs> ไม่ค่ะแล้วว่า ทุกคนมีรถค่ะ ยกเว้นคนนี้ค่ะ คนนี้มาแบบไม่มีรถ ก็เลย ต้องเดินเอานะคะ จริงๆส่วนใหญ่ทริปส่วนใหญ่แล้วเวลาไปคนเดียวก็จะไม่ค่อยเอารถไปอะค่ะ โดยเฉพาะถ้าไปที่ที่ไกลๆหน่อย เพราะว่าอยากจะ ใช้ เอ่อ ขนส่งมวลชนของประเทศไทยเรานะคะ สำหรับรอบนี้เนี่ยมาน่านน่ะ วิธีการเดินทางก็เลือก บินมาค่ะ ทักทายกันก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล อยากกันเอ๊ะ เดินหนีไปละ อ่ะ ดูสิดูวิว นี่เห็นไหม ทีนี้เราเดินลงเราเดินลง ขึ้นมาถ่ายรูปแอบเห็น <laughs> เออดูสิ มันน่าถ่ายรูปขนาดไหนหรอ ว้าว ตอนที่ขึ้นพารามอเตอร์อะ รู้สึกแบบเป็นคน มีความกลัวความสูงหน่อยๆ แต่ก็อยากจะลองดูเพราะว่ามีความรู้สึกว่าชีวิตหนึ่งอ่ะมันต้องลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยตัดสินใจว่าเราชอบหรือไม่ชอบซึ่งการได้ขึ้นพารามอเตอร์ครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเออชอบถ้าให้พูดถึงว่า เออความสนุกตื่นเต้นเนี่ยโหเต็มสิบเลยแต่ถามว่าถ้า ชอบจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยให้ขึ้นอีกไหมก็ขึ้นอีกได้แต่รู้สึกว่าต้องต้องมีสติกว่านี้เพราะว่าตอนแรกที่ขึ้นไปตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าแบบก้มหน้ามากไปหน่อยเลยรู้สึกเมานิดๆแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ก้มมากเกินไปอ่ะมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ แต่ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นกว่าตอนขึ้นบอลลูนที่ตุรกีอีก สปันเนี่ยเป็นหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขา เออคนมาเที่ยวเยอะใคร อยากได้ข้อมูลเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยคนเที่ยวเยอะจริงๆเพราะว่ามาครั้งนี้วันนี้วันสิ้นปีใช่ไหมโหที่พักเต็มแบบเต็มสุดๆแล้วก็ที่กางเต็นท์นะ แน่นเอียดมากแต่ก็คือจุดที่เราพักอะมองจากตรงนี้ลงไปเห็นด้วยแหละเดี๋ยวจะชี้ให้ดู ถ้าใครแบบสายตาดีๆนะมองลงไปนะ นี่เลย นี่นี่นี่ บ้านกลางนาเลยตรงนี้เรียงกันสี่หลังเราอยู่ตรงนี้แหละครับตรงนี้ มองลงไปเห็นด้วยเจ๋งดี เมื่อกี้พี่เขาก็พี่เขาน่ารักที่พักชื่อเฮือนยุ้งฉาง กลางนาสปันเขาเพิ่งเปิดใหม่พอดีได้เราเป็นลูกค้าเลยแล้วเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเนี่ยมาส่งแล้วนี่ก็เลยเดินลงตอนเดินลงเนี่ยก็เดี๋ยวจะผ่านน้ำตกสปันด้วยเดี๋ยวจะลองแวะเข้าไปดูก่อน นะคะแล้วก็จะเดินให้ทั่วเลยสำหรับหมู่บ้านสปันครั้งนี้ก็ จบการรีวิวการลงเขาแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆของสปันกันนะ ใครที่มาถึงปัวแล้วบอกเลยว่าห้ามพลาดกิจกรรมนี้เป็นอันขาด เรามาลองเป็นนักเรียนการบินพาราเพลนหรือพารามอเตอร์กันค่ะ พารามอเตอร์เป็นรูปแบบการบินที่ปลอดภัยและประหยัดที่สุด ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมาก คือตั้งแต่ take off ตอนบินบนฟ้าและตอน landing ทุก moment คือดีทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งตื่นเต้น ตื่นตา ตื่นใจ สวยงาม สงบ สบาย อิสระ อธิบายเป็นคำพูดได้มากมาย แต่ยังไงก็ได้ไม่เท่ากับไปสัมผัสเองค่ะ แนะนำค่ะ พกความกล้าแล้วกำเงินไปลองสักตั้ง แล้วคุณจะพบกับประสบการณ์ที่น่าจดจำไปตลอดชีวิตเลย คุณ recommend ค่ะ สนุก
โอเค สวยงาม
โอ้โห
สนุกไหมครับ
เหมือนไปสวรรค์มา